วันนี้ผมกับเพื่อนสามเกลอจะไปเที่ยวงานมิคคอนมาหุแมคคอนเป็นงานคอสเพลย์ญี่ปุ่นที่สยามพารากอนมีของแจกมากมายเลยและมีของน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยและมีคนดังกับเหล่ายูทูบเบอร์มากันเพียบเลยงานนี้จะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันเลย
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะไปงานคอสเพลย์ญี่ปุ่นที่สยามพารากอนกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้โยก็เตรียมเป้เรียบร้อยแล้วเพราะรู้ไหมเป้นี่มีอะไร เดี๋ยวค่อยไปร่วมกันในงานแล้วกันนะครับผม ซึ่งเป็นงานคอสเพลย์ญี่ปุ่นนะครับในงานสยามพารากอนนะ โยก็เตรียมกระเป๋าเป้เตรียมอะไรมาหมดแล้วนะครับผม ซึ่งครั้งนี้โยก็จะเป็นการออกหน่วยครั้งแรกของโยเลยนะครับผม โอเคครับซึ่งไม่เป็นการเสียเวลากันแล้วเดี๋ยวผมต้องไปจุดนัดพบของเพื่อนผมก่อนนะครับไปะเราไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาจุดนัดพบที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ นี่ครับผมเพื่อนผมเอง ชื่ออะไรเอ่ย
อาชีพครับ
อาทิก็สามารถติดตามเพจ IG ของเขาได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราก็รอเพื่อนอีกคนนึงอยู่เขากำลังนั่งรถไฟฟ้ามาอยู่นะครับนั้นเดี๋ยวเราจะไปรอที่รถไฟฟ้าสำโรงนะครับผม ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงรถไฟฟ้าสำโรงแล้วนะครับ แล้วก็ กำลังรอเพื่อนอีกหนึ่งคนอยู่ จะได้ครบเป็นสามเกลอนะครับ โอเคครับเราจะไปสำโรงถึงนู่นสยามเลย โอเคครับวันนี้ที่เอางบเงินมาเท่าไหร่ครับ
900ครับ
ของผมเอามา600จ้ะ
โอเคครับเจอเพื่อนแล้วเพื่อนผมคนนี้ชื่อริวนะครับผมแค่แคปรูปมานะครับเพราะว่าข้างในรถไฟฟ้าเขาห้ามถ่ายวิดีโอเด็ดขาดครับเพราะว่ามันจะรบกวนคนอื่นเขาผมก็เลยถ่ายมาแค่รูปเท่านั้นนะครับ
เร็วเองเสียเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อกี้ริวซื้อบัตรมาผิดนะครับริวไปซื้อบัตรสำโรงตามจริงเรามาสยามนะผมก็เลยบอกว่าเอ้ยซื้อบัตรสำโรงไปก่อนแต่ว่าเราก็มาสยามแล้วก็เสียเงินแค่40 บาทแค่นี้เอง
40 บาทก็นี่ไง
ไม่เพราะว่าตอนแรกฝั่งสำโรงไงไม่เป็นไรรู้แล้วคุณต้องมาเปลี่ยน
มาครับเราถึงที่สยามพารากอนแล้วนะครับตอนนี้ ถึงแล้วครับสยาม เดี๋ยวเราจะต้องไปสยามชั้น 5 นะครับเพราะว่างานคอสเพลย์ญี่ปุ่นอ่ะอยู่ที่ชั้น 5 ของสยามนะครับ อ่ะงั้นเราลุยกันเลย โอเคครับโอเคคุณริวเอางบมาเท่าไหร่ครับ
2 3
1,200 1,300โอเคแล้วไปนะครับทุกคน โอ้มีโซนขายรถด้วยครับ
ไปถ่ายรถไหมเอาไหมเสียโยเนี่ยขอเขาถ่ายรูปเลยอวดรวยอวดรวย
โอเคเรามาถึงงานคอสเพลย์ญี่ปุ่นแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเข้างานทางไหนเอ่ย
นี่ทางนี้
เข้างานนะครับคุณชิเชิญหน่อยเชิญหน่อยครับ นี่ไงเจอแล้ว
ลงทะเบียนก่อนครับ
ลงทะเบียนก่อนลงทะเบียนก่อน คนเยอะจัดเลยครับทุกคนนู่น โอ้ได้ขนมมาด้วยครับ
โอเคพอเราลงทะเบียนเสร็จปั๊บเขาก็จะแจกขนมมา1ห่อเลยนะครับ
นี่ครับจุด checkpoint เข้างานนะครับผมตรงนี้ ครับจุดเข้างานจุดเข้างาน โอเคครับตอนนี้รอเพื่อนลงทะเบียนอยู่ครับผม รออยู่ครับตอนนี้ โอ้
แยกย้าย
ไม่เห็นมีใครใส่ชุดคอสเพลย์เลยเนาะ
ใส่ได้นี่
อ๋อนั่นไงเด็กเจอเด็กแล้ว นี่ครับ วันนี้วันเสาร์คนเยอะมากครับ
อะไรนะ
โอ้ย ไหนๆมีที่ตรงไหนแนะนำไหมครับคุณชี้
นี่ทางนี้
ปีก่อนมาไม่ใช่เหรอ
ไม่หรอก
ตรงไหนครับนำหน้าไปเลยผมนำหน้าเพื่ออะไรครับ นำหน้าไปเลยครับนำหน้าไปเลย
สนใจกลุ่มกาชาปองไหม
เอ้ยน่าสนใจมากเอาเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาฝุ่นค่อยมาส่ง
วันนี้ใครมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแบรนด์บอกว่าแจกให้เลยสำหรับนะคะแบรนด์แจกฟรีเชิญทันที
มีของมากมายให้แจกฮะนี่ก็มีผ้ากิโมโนขายด้วย ตอนนี้เรากำลังหาโซนคอสเพลย์อยู่นะครับไม่รู้อยู่ตรงไหน กำลังเดินหาไปเรื่อยอยู่
ศึกษาต่อ
อ๋อโอเคโซนนี้เป็นโซนการศึกษานะครับโซนนี้ โซนฝั่งนู้นก็เป็นโซนอาหารนะครับตรงไป ตอนนี้เรากำลังหาโซนคอสเพลย์คอสเพลย์น่าจะมาตอนเย็นแน่นอน นี่ครับประกาศงานไว้เลย ชี้ลองถามเขาดู ว่าไอจุดคอสเพลย์อยู่ตรงไหน
โทษนะครับจุดคอสเพลย์อยู่ตรงไหนครับ
อ๋อโซนคอสเพลย์อยู่ข้างใน สู่คอสเพลย์อยู่ข้างในครับ ข้างในฝั่งนู้นเป็นโซนอาหารนะครับกับโซนเวที การแสดง
เฮ้ย พอดีผม พูด
พอได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ้าวไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเราให้ spin หนึ่งรอบแต่ถ้าใครสามารถแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นได้พี่จะให้ spin เลย2รอบ ได้ไหม
ญี่ปุ่น
ได้ไหมคะ
ชี้เองได้ไม่ใช่เหรอ
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเนาะแป๊บนึง
เล่นเลย
ชี้ลองเล่นก่อนเลย โอเคครับครั้งนี้โยก็ได้ ใบเรียนการเรียนการสอนของญี่ปุ่นนะครับทุกคนสามารถมาดูได้เลย
ได้ใบการเรียนการสอนมาแล้วก็เขาได้บอกมาว่าใบนี้สามารถไปที่ญี่ปุ่นได้นะครับโดยที่ไม่ต้องพูดภาษาจีนเลยพูดภาษาไทยก็ได้
พรุ่งนี้วันที่1 กันยาทุกคนก็สามารถมาเข้าร่วมงานได้เหมือนกันนะครับ นะครับโซนนี้มีอะไรต่อ โซนแผนที่ โซนดูเสื้อผ้าครับ โอ้โมเดลเนาะอนิเมะ
ดูชุดปะ
ไอ้เหี้ยชุดลูฟี่
มีของที่เพื่อนกูอยากได้อยู่
ของนี้ <laughs> อยากได้อยู่นะราคาเท่าไหร่เอ่ย โอ้ยมีโฟนโอ้ยมีหลายอย่างด้วยอ่ะ
แยกอาชีพมาก่อนรีบไปไหนวะเนี่ย
นี่ไปดูเวทีอ่ะ นะ อ๋อเวทีครับ เฮ้ยมาดูโมเดลกันหน่อยไหม อันนี้
ไม่มีชินจังด้วยวะ
อะไรนะบูบูวิกกี้บูบูอ่ะ แล้วเนี่ยอันนี้อนิเมะเฮ้ย ทันจิโร่ เฮ้ยโปเกมอนอยากดูอ่ะ ไปดูโปเกมอนหน่อยดิ โมเดลมันดูแบบกล่องเล็กไปหน่อยได้ป่ะ อ๋อโมเดลอันเล็กอันเนี้ยโมเดลเล็ก ราคา200 บาท เฮ้ย นี่แหละโปเกมอนตัวโปรด แกงก้า
ซื้อไหมครับซื้อไหมครับ
ราคาเท่าไหร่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 ดูก่อนดูก่อน ราคาเท่าไหร่ครับ สำหรับเด็กอายุ6 ปี อ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคนดูทุกคนดู นี่ไงมันเป็นตัวประกอบ มันไม่ใช่โมเดลมันคือตัวประกอบมันเนี่ย แต่ว่าราคาไม่เห็นนะ
ถามเขาดิหยิบไปถือถามเขา
ถามเขาเลยเนี่ยราคาเท่าไหร่
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สักครู่นะครับ
ครับผม
โอเคครับผมได้ถามราคาเขาแล้วเขาบอกว่าราคาราวๆอยู่400 บาทซึ่งของชิ้นนี้ก็ มันมาจากประเทศจีนนะครับของมันต้องแพงอยู่แล้วนะครับผมก็เลยค่อยมาดูใหม่ก็เลยไปดูโฟนอื่นต่อ มาหลังจากนี้โยก็ได้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดคอสเพลย์แล้วนะครับมาทุกคนมาดูกันนะว่าโยนั้นจะเอาชุดคอสเพลย์อะไรมาใส่เอ่ยดูฟี่ดูฟี่ นั่นก็คือชุดแฟนจากในเกม Undertale นะครับซึ่งเป็นตัวละครเกมในตำนานเลยแต่ความเป็นจริงคือชุดของผมอะชุดแฟนเนี่ยมัน4 ปีแล้วนะครับ
โอเคครับตอนนี้ผมใส่ชุดคอสเพลย์ แฟนนะครับจากในเรื่อง ไปเข้าชมงานกันเลย เฮ้ยทุกคนพี่ปิงกันน่ะ
แบบเชิง เขาเรียกว่าหาดูยาก
พี่ปิงจากประตูเดอะฟกา
หาดูยากแล้วแบบบางทีคนญี่ปุ่นเองอ่ะเราก็ได้ยินแบบว่าเออ
ตำนานเลย พี่ปิงตัวจริง
เขาก็ไม่ค่อยได้เห็นโชว์
อันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยนะว่าผมโคตรตื่นเต้นเลยที่ได้เจอพี่ปิ๊ง เพราะพี่ปิ๊งไงเป็นทีมงานของเดอะสกาคนเก่านะเขาก็ได้ออกจากทีมเขาได้ออกจากประตูเดอะสกามาแล้วซึ่งผมโคตรตื่นเต้นเลยนี่คือการเจอยูทูบเบอร์เจ้าเก่าของผมเลยครั้งแรกนะเจอยูทูบเบอร์ครั้งแรกเลย การแสดงนี่คือแบบว่าทั้งมันแล้วก็สนุกมากเลยครับทุกคน การแสดงของทุกคนนะโคตรสุดยอดเลยแล้วก็แสดงได้ดีมากเลยครับทุกคน โอ้โยนี่แบบตื่นเต้นจนใจสั่นระลิกไปทั้งตัวเลยอะ แล้วก็เวลาที่เหลือผมกับเพื่อนๆก็ไปถ่ายรูปกับคอสเพลย์คนอื่นๆอีกมากมายที่เขามาเข้าร่วมงานที่นี่กันนะครับผม ทุกคนนั้นก็แต่งตัวสวยแล้วก็ทั้งน่ารักแล้วก็มีสไตล์แบบเด่นสุดๆเลย ส่วนผมก็แค่ชุดแฟน ก็ไม่เป็นไรก็แค่ครั้งแรกอะเนาะที่เรามา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนทางเดินนะครับผมชีก็ไปเล่นจุดของโซน VR นะครับผมก็เล่นแบบสนุกสนานเลย อยากลองแบบภาพเสมือนจริงดู <laughs> หลังจากที่ชิเล่นจนหนำใจแล้วก็ชวนผมไปเล่นด้วยนะครับ ทุกคนสามารถติดตาม IG MyVR Venture ได้นะครับ ร้านเช่าอุปกรณ์ VR นะครับ ทุกคนคิดว่าผมเล่นเกมอะไร กล้องของผมตอบแทนได้นะครับ
เย้ชัยโยล่างหัวคมๆว่ะ เฮ้ยชัยล่างหัวคมๆว่ะชัยโยอ่ะ เย็ดเย็ดเย็ด ลากสุดเลยเฮ้ยชัยโยเย็ดแค่ดิจิตอลว่ะชัยโยดิจิตอล <laughs> ชัยโยดิจิตอลเนี่ยเฮ้ยโยระวังระวังระวัง ชัยโยระวังระวังชัยโย หลังหลังหลังชัยโยเออยิงมันยิงมัน เอ้ย ชัยโยระวังชัยโยโอ้ย เฮ้ยจะตายแล้วชัยโยเอ้ยชัยโยจะตายแล้ว game over เลย ขวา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 เออนั่นแหละนั่นแหละขวาซ้ายซ้าย หลังหลัง เช็คเช็คหลัง ข้างหน้า
เปลี่ยนปืนได้นะตอนเล่นนะเปลี่ยนปืนได้นะ ถ้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน โอ้เลเซอร์เลเซอร์
ชัยโยโกงวะเนี่ยมึงโกงเปล่าเนี่ยชัยโยมึงโกงไหมเปล่า ชัยโย เฮ้ยลบลบลบเออนั่นเลย <laughs> มึงตายอีกแล้วไชโย เย็ดแค่ดิจิตอลว่ะเย็ดแค่ โอ้ยเว็บ4แล้วว่ะไชโยเอาว่ะ เอ๊ะไชโยลากหัวคมๆไปเอ๊ะตอนนี้ไชโยลากหัวคมๆอยู่นะครับเอาเลยไชโยไชโยเฮ้ยนั่นแหละข้างหน้าข้างหน้ามัน เปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนเออนั่นแหละนั่นแหละยิงยิงยิงเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามึงลบลบ ขวาขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย ยิงยิงนั่นนั่น เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมืออีกซ้ายเออ เฮ้ยระวังขวาขวา ขมอนขมอนกูเห็นขมอนอยู่เออนั่นแหละ ยิงยิง โน่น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  โน่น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  ซ้ายซ้ายมือนั่นนั่นนั่นเออนั่นแหละ ยิงยิง เฮ้ยนั่นโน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 ่น เออลบลบ <laughs> ตายอีกแล้วพี่ครับหมดเวลายังครับ
อีก1 นาทีครับผม
เฮ้ยสู้ๆเพื่อน1 นาที
ยังมีเวลายังมีเวลา
เออนั่นน่ะปิ้ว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  ลบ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 เออนั่นแหละเพื่อนกูนี่แม่งสุดยอดยิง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 
เกมนี้มัน
มาครับ
มันมากเลยดูแค่ดูก็แบบโอ้โหสุดยอดอะไรเนี่ย
ยิงยิงมันจะยิงยิงยิงตรงนั้นนั่นไม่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 ซ้ายซ้ายซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเออ
จบได้
เอ้ยระวังระวัง ยิงลบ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 ซ้ายลบซ้ายลบซ้ายกระสุนมาเฮ้ย เออ
จริงๆแล้วในเกาะในจอเนี้ยมันดูได้ตาเดียวแต่เขาอะดูได้สองตาไง
ไม่ครับพอดีเดี๋ยว
มันมีสองคาเมล่า
โอ้บอกทำไมไม่ได้เหรอ
อยู่ในตานี่มันมีสองคาเมล่าใช่ครับ ให้เขาตายก่อนไม่เป็นไร
ครับ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยตึงว่ะชัยโยตึงว่ะเอ้ยยิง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 เออ
ตัวนี้มันต้องรอให้มันเปิดปากก่อน ไม่งั้นจะฆ่าไม่ได้ เนี่ยเปิดละ ถ้ามันเปิดเมื่อไหร่ก็ฆ่าได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ โอ้เออระวัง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 อุ้ย
โอเค
เรียบร้อย
จบแล้วครับ
ผมขอพูดตรงๆนะว่า มันโคตร ผมก็เจอคนดังด้วยนะครับนี่ขึ้นเวทีอยู่เลย คุยกำลังพี่ปิ๊งกำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้ทุกคนไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อ ผมเจอนินโตะนะครับพี่นินโตะ โอ้ยูทูบเบอร์คอสเพย์ฮะ โอ้ ครั้งแรกเลยเนี่ยที่เจอ ผมก็ไปขอถ่ายรูปพี่เข้ามาแล้ว อีอี ส่วนโซนข้างนอกผมก็ไปขอถ่ายรูปกับ คอสเพย์หมดทุกคนเลยแม้ว่าจะเป็นแม่อาเนียหรือว่าเป็นทีวีปีศาจ มีหลากหลายคอสเพย์เลยนะครับ
นี่ฮะมีคอสเพลย์มากมายเลยสามารถมาถ่ายรูปกันได้ที่สยามพารากอนนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมด้วยนะครับครั้งนี้โยก็ไปงานหลายโซนมากเลยแล้วก็มีคนมาขอผมถ่ายรูปด้วยนะครับก็นั่ง3คน2คนนี่แหละมาขอผมถ่ายรูปนะครับงานสยามพารากอนเป็นงานที่แบบตื่นเต้นมากเลยงานคอสเพลย์ญี่ปุ่นนะก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่โยก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับใครอยากให้โยไปท่องเที่ยวไหนหรือว่าไปงานไหนก็คอมเมนต์บอกโยได้เลยครับตอนนี้โยขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบาย